เอฟ ซี เขาก็อยากให้พี่พรมาอยู่ที่นี่
มาแล้วเฮ้ย
หลานชาย ชื่อสิงโต
อ๋อสิงโต
ไม่ใช่เสือธรรมดานะเฮ้ยนี่ถนัดซ้ายด้วยนะนี่
เฮ้ยมันเป็น
จะไปบ้านแหมพูนมันนี่ไปถือขอนไม้
โอ้ย
โอ้เป็นยังไงอ่ะพ่อใหญ่แหวง
เฮ้ย
นี่พอดีเป๊ะ
โอ้ย
เฮ้ย
ว้ายกาแฟหกอรุณสวัสดิ์คุณรัชนี อรุณสวัสดิ์
เช้าวันนี้ครึ้มมากเลยนะคะต้อนรับพี่กระทรวงด้วยนะคะมุมกาแฟมุมใครมุมมันเลยนะ
ก็
แหม
พี่กระทรวงเขาไม่ยอมเนี่ยเขาไปเกี่ยวหญ้า
เหรอเอาเขาไม่ยอมเข้าบ้าน
ไม่ยอมเขาไป
<laughs>
ไปเกี่ยวหญ้า
อ๋อเลี้ยงวัวกี่ตัวคะ
สามครับ
โอ้โหสามตัว
สามตัว
เป็นไงล่ะ ที่นี่เขาขยันนะคะเพชรบุรีเขาเลี้ยงวัว
ฝนตกทุกวันไหมครับพี่กระทรวง
เพิ่งตกเมื่อวานนี้
ฮะเพิ่งตกเมื่อวานเหรอ
เพิ่งตกเมื่อวาน จะได้เห็นว่าดินแบบชุ่มเลยนะ
ไม่ตกมากี่วันแล้วอ่ะ
โอ้ตั้งแต่ตกชุดนั้นแล้วก็หยุดยาวไปตกเมื่อวานนี้แหละ
โอ้ยหยุดยาวเพิ่งตกเมื่อวานเอง
อู้เพิ่งตกเมื่อวาน เราก็ไปต่างจังหวัดมานะคะก็จะเห็นว่าเราไปซื้อของฟงของฝากมาเยอะแยะเลยพอกลับมาถึงบ้านมีข่าวใหญ่ค่ะ ลุงพรมา ลุงพรมาสวน มาจากเมืองเลย
เออ ยังไม่เจอกันเลยเพราะว่าเมื่อคืนเรามาดึกมากเลย
ใช่ค่ะยังไม่เจอกันเลยใช่ไหม
ยัง
ตะโกนถามซิตื่นยัง
อยู่ไหนอ่ะ
น่าจะตื่นแล้วแหละเขาไม่ใช่คนตื่นสายเหมือนเรานะ
พ่อใหญ่แหวง กินกาแฟ
กาแฟบอ
พี่พร
พี่พรกาแฟค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้อนรับคุณสมพรกันหน่อยฮะ
จะเปิดเพลงต้อนรับเหรอ
เปิดเพลงต้อนรับก่อน เปิดเพลงต้อนรับ
<laughs> เป็นอะไรมากปะเนี่ย <laughs> เออ
เอากาแฟไหมพี่พร
กินแล้ว
อะไรครับ
อากาศเย็นไหมจังหวัดเลยอ่ะ
ร้อนเหมือนกันนี่แหละ
โอ้ร้อนเหมือนกันใช่ไหม
อีสานก็ร้อนมันไม่ได้เย็นทุก
โอ้โห พี่พรเข้ามาได้ สองอาทิตย์กับวันนี้แล้วเพราะว่า แต่ว่าไม่ได้เจอกัน หมีครับ
เจอหมี
หมี <laughs> ไม่ได้เจอกันเพราะว่าเราไป งานที่ระยอง ไปงานระยองเสร็จก็ไปเมืองเลยต่อ ไปนาด้วง กลับมาก็อ่าพี่พรพี่พรมากับใครครับ
มากับหลานครับ
มากับหลาน
อุ้ยโอ้
สองคนมีหลานมาสองคนนี่
ย มีงอกมีงอกเป็นไง ลุงพรเอาไปแล้วเหรอสวัสดีค่ะ
มีหลานเอาไปแล้วเหรอ
ลุงพรมามีเรือพ่วงมาด้วยนะคะ
สองคนมีหลานมาสองคนหลานสองคน
หลานน้อยหลานน้อย ก็
เออเป็นใครใครเป็นใครเดี๋ยวต้องตามหามันตื่นกันหรือยัง
แล้วก็น่าสนใจว่าหลานเนี่ยจะหน้าตาเหมือนเป็นตาใช่ไหมตา
เออ
ครับเป็นตา
ตาพร เอ้า
เป็นลูกของไอ้นี่ไงลูกของลูกสาว
เป็น เป็นลูกลูกสาวก็เป็นตาเอาแล้วพี่กำภูเป็นน้องของตา
เป็นตา เป็นน้าเป็นน้า
<laughs>
เป็นน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่ามากกว่านั้นอย่ามากกว่านั้น
เดี๋ยวจริงเหรอพี่พรไป
อนุญาตแค่ลุง
ห้ามเกินจากนี้
ห้ามเกินเลย
อันนี้ตานี่น้องของตา
อ่า อืม
เอา
อนุญาตให้เรียกลุงแต่ว่าลุงก็ไม่ควรน้ำมีนะ น่าจะเรียกน้าหรืออาอะไรก็ว่าไปนะเฮ้ยเขาเรียกอากัน อีหยัง
ทำไปแบงหยัง
ก็ถามพ่อใหญ่แหวงว่าหลาน
หลานสิเอิญว่าจังไหน
หลานสองคนมาจะเรียกกำภูว่ายังไง
เอ้าก็เรียกอาสันตัว
เออถือแมน
เขาไม่ใช่หลานแล้วนะพ่อเขาเป็นเหลนละ
อา
เอาก็อาละ
เออ
<laughs> พร้อมอกพร้อมใจนี่ใต้โต๊ะพ่อไว้ใช่ไหม
เอาก็เอินอา
ผ้ามันเอิ้นอาวะแม่มันกับผ้ามันเอิ้นอาสันตัว
<laughs> อาติ
เป็นไงพ่อฝนตกดีไหมเราไม่ได้มาเกือบสอง
อากับอา
ฝนหอก็ตกบางบ้านนี่ปะตู
สัปดาห์
แดดคักแดดแน่
มาอาทิตย์หนึ่งฝนไม่ตกเลย
แดดแห้งติ
เออ
โอ
ฮะ
้
พอตกถ้าแต่พ่อนไปหดสวนอยู่พุ่นโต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 
ตกก็ไม่แรงเท่าไหร่
แดดคักแดดแน่
ไอเราก็นึกว่าตกทุกวันเนาะ
อืมก็กรุงเทพตกทุกวัน
ไม่ตก
กรุงเทพนี่ลมเออ
แต่มึงว่านี่แห่งมืดเป็นแต่นายแต่ว่าบ่ตก
อืมไปไหนอะ
ไปเอากล้วยมาให้กินไง
เอา โอ้โหเอามาเยอะเลย
กล้วยตากกล้วยตาก
เอาคอยเอาไปกินเลยเนาะ
อืมต้อง เอาเต็มลูกกล้วยตากนุ่มๆมะลิอ่องทั้งลูก ไม่มีไส้แข็งๆอร่อยมากกินกับกาแฟยามเช้าแบบนี้ก็ได้ นะ
แต่จะไม่ขึ้นฝนตกแรงตกเยอะกว่านี้
ตกเยอะแล้ว
วันที่วันข้าวเสร็จนั้นน้ำท่วมครึ่งวันนู่นนะ
โอ้โห
เหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะได้ข้าวไหม
ข้าวเกิดไม่ได้
ไม่ได้
มันลอยน้ำติ
อ่าแล้วตอนนี้ทำยังไง
พอหว่านเสร็จฝนก็มาแรงเลย
อ๋อ
แล้วตอนนี้ทำยังไงอ่ะ
เออ
ต้องหว่านอีกรอบหนึ่ง
ไม่ตายเอาก็หมดข้าวพันสองอัน
จะ เอาจะหวานอีกเมื่อไหร่อ่ะ
มอบหมายให้
มาใหม่
ยายศาสตร์หว่าน
เออ ให้เขาหวานให้ไม่ต้องห่วงหรอก
ใช่เนี่ย
ไม่ต้องเดินทางไปมา
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เบิกพี่กำภูได้เลยค่าแรงค่าหวาน
ได้เลยได้เลยสบาย
ไม่มีปัญหาเลยจริงๆลุงพรไม่ต้องไป
ได้เลย เรื่องต้นทุนทำนาเบิกที่นี่ไม่ต้องไม่ต้องไป
บอกมาได้ ไถฮุดไถนู่นนี่จ้างเขาทำไปเลย
เออ
แล้วมาเบิกเลยนะ
ดีแล้ว
เนี่ยแจ้งยอดได้เลยใช่ไหม
ตก ตกสองวันซ้อนๆโอ้ยน้ำเต็มทุ่งหมดเลย
เอาคือมาดีแต่ว่าน้ำเต็มทุ่ง
<laughs>
ทางนี้ไม่ค่อยจะตกเลยเอ่อ เอฟ ซี เขาก็อยากให้พี่พร มาอยู่ที่นี่
เขารอคอยนับวันเลยนะ
บ่อยๆ ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับ
โหหล่อ
เขาคือใคร
หล่อเหมือนตาเลยเว้ย
เขาคือใคร
หลานชายหลานชาย
เฮ้
ชื่ออะไรลูก
ย
สิงโตครับ
ชื่อสิงโต
อ๋อสิงโตหลานชายใส่เสื้อหล่อเลยหลานชายใส่เสื้อเบอร์อะไรครับ
ไม่ใช่เสือธรรมดานะ เออ
L น่าจะ S ฮะ
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล เลยเหรอตัวใหญ่ขนาดนั้น
ปกติเล่นบอลหรือเปล่าเนี่ย
เล่น
ปกติเล่นบอลด้วยเอาแล้วได้ได้นักฟุตบอลมาอีกคนหนึ่ง
แล้วก็เป็นนักบอล สิงโตเบอร์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ
เราได้นักฟุตบอลมาอีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวจะหาเสื้อให้หลานนะ
เราก็ว่าเอ๊ะ ใครมาตัดหญ้าวะ
อืม
ตัดหญ้าเป็นผู้ใหญ่เลยนะ
ตัวใหญ่เลยใช่ไหม
เออตัดหญ้าอยู่กับตาแหวง
เออ
นี่
เอาแล้วไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าเห็นแต่เห็นแต่ข้างหลังเห็นแต่ตัว
ไม่เห็นหน้าไงเขาเขาใส่เขาคุมหัวเขาอะไร
อ๋อเวลาตัดหญ้าต้องแต่งตัวมิดชิดเหรอครับสิงโต
อืม ทำไมตัดหญ้าเป็นนะลูกอายุแค่เนี้ย
ไม่รู้ครับ
ทำเป็นเองเหรอตาสอนปะ
ไม่ครับ
เฮ้ย
ที่บ้านไม่เคยทำ
เอาเพิ่งเพิ่งมาทำที่นี่เหรอ
แล้วก็ทำ เขาไปมานี่มานี่มานั่งเนี่ยมานั่งเนี่ย เขาเป็นคน
ล้างหน้าหรือยัง
แปรงฟันยัง
กำลังจะไปเนี่ยครับ
ฮะ
เอาไปไปแปรงฟันก่อนลูกไปไป
เอามาแล้วนะมามามานี่มานี่นะมานี่ก่อนได้
มานี่ก่อน
เดี๋ยวไปดูก่อนครับ
คุยก่อนไปไหน
อันนี้ก่อน
มานี่ก่อนนั่งนั่งเออนั่งห่างๆก็ได้ลูก
มานั่งนี่กันนั่งกัน
ยังสลืมสลืออยู่
โอ้ยยังสลืมสลือ
มันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไงนะตอนนี้ สลึม
สสลืมครับ
สลึม
สลืมสลือ ยังไม่ค่อยตื่นว่างั้น
ครับ
โอ้
โอ้ย
ยสิงโต
นี่ เขาบอกว่า เขาบอกว่าสมัยเอออยู่อยู่บ้านเมืองเลยภูกระดึงอะ
อืม
ไปหาปลาเก่งใช่ไหม
ไม่เก่งครับแต่ว่าพอได้ครับ
ทำ
ไปหายังไงหาปลา
ทำได้
ก็หวานแหเอาครับ
ไปหว่านแห
เฮ้ยหวานเป็นด้วยเหรอ
เออดูสิ
สิงโตทำไมเก่งจังเลย
พ่อใหญ่แหวง
เอาสักฉาดวะ
มีคนหว่านแหแล้วเจ้าบ่ต้องหว่านละบัดที่นี่
เอามันไปบ้านแล้ว
วันนั้นก็หวานครับ
ฮะ
วันนั้นก็หวานปลามาต้มกินอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
คือเขาทำไปเรียบร้อยแล้วพี่
ได้กินได้กินต้มปลาแล้วเหรอ
เราอะ
ครับปลานิล
เรามาช้าไปแล้ว
เหรอได้ตัวใหญ่ไหมพ่อ
ตัวใหญ่ไม่ให้มันเอาเอาตัวตัวเล็ก
ไม่
ไม่
คือบอกตัวใหญ่
เอามัน มันเอาแหทีวานเดี๋ยวมันก็ได้ตัวน้อยตัว
อ๋อ
โอ้ โอ้
หลานไส้เห็ดได้ทุกอย่างเลยเก่งคัก
อืม
มันบ่มีแนวเฮ็ดมันว่าจะไปบ้านว่าซั่น
<laughs>
<laughs>
อะไรไม่มีแนวเฮ็ดพ่อใหญ่แหวง
เอ้ามันบ่มีแนวเฮ็ดมัน้
โอ ยเดี๋ยวก็
อยากทำอยากได้งานอยากทำงานเหรอมันมีแนวเฮ็ดเนี่ย
อยากมีอยากอยากทำงานใช่ไหมลูก
จะกลับบ้านครับ
อยากกลับบ้าน
อ้าวทำไมอะลูกคิดถึงเหรอ คิดถึงบ้านเหรอ มันไม่มันไม่ชินกับที่นี่เหรอ
ให้มันไปอยู่กับยายแดง
ครับ
มันไม่ชินเหรอลูก
ครับ
มันเป็นยังไงไม่ชิน ก็ยังไม่เจออาเลย
นั่นแหละครับ
เออ
เออเจออาโจ้มวนแน่นอน
ก็อาก็อาก็ปล่อยให้อยู่เฉยๆสักสองสัปดาห์ก่อนไง ต่อไปก็จะไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
เฮ้ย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 
<laughs> ไหวเปล่า ฮะเนี่ยทะเลาะกับหมาอีกอะ
มึงไปหาขวดให้
เก๋
เงียบเลย งอนเหรอมอม
อ้าวแล้วทำไมอายุสิบสี่ทำไมแพ้ผมแล้วล่ะเป็นอะไร
ไม่รู้ครับ
ไปโดนอะไรต่อยเปล่า
ต่อครับต่อกับ
จริงเหรอ
ต่อแต่ผมเลยต่อกับแทนเนี่ย
ฮะ
ต่อต่อย
ต่อครับ
จริงเหรอ
ต่อต่อยแล้ว
ไปต่อยตอนไหน
ตอนเด็กครับ
ต่อต่อย พี่พร
เออว่ะ
ต่อเคยต่อเคยต่อยเขาเหรอ
ใช่เป็น แม่ต่อมาบินมาแล้วเป็นตะครุบแม่ต่อตอนเด็กอะ
อ๋อ
เออมันแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมที่ข้าวมันดังดอกอ้อพอต่อมันต่อยอันนี้เรื่องจริงเหรอ
โดนต่อมันต่อยเอ้ยนี่มันเรื่องจริงเหรอวะเนี่ยนึกว่าพูดเล่น
เฮ้ย
นิดเดียวลูกไม่ต้องเสียความอะไรเขาเรียกอะไร
ไม่ต้องเสียความมั่นใจใช่ไหมเพราะ
ต่อ เตะเตนก็ต่อ
เท่ๆแตงก็ต่อย
ทั้งต่อ เลือดกรุ๊ป
อ่ามันชอบต่อยสิงโต
เลือดกรุ๊ปโอใช่ไหมเลือดกรุ๊ปโอไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะว่าคน <laughs> ไม่รู้เขาบอกยุงยุงต่ออะไรพวกนี้ชอบเลือดกรุ๊ปโออ่า
วันนี้จะหว่านแหไหม
อืม
ฮะ
อาไปบอกให้หวานอยู่ครับหวานเอาปลาซิว
หวานปลาซิว
เอาแห่
ปลาซิวแล้วจะได้เอาอะไรหว่านนะ
แห่ที่ครับ
แหที่จะได้ปลาซิวจริงเหรอ
ก็ได้ครับวันนั้นก็ได้ครับตะลิงก็เอามาทอดกิน
เหรอ
ครับ
เอาซะหน่อยไหมล่ะ
แหวงทำไม
เอาสิงโตอยากหว่านตรงไหนเอาเลย
เอาตรงนี้ก่อน
เออเอาเอาเอาอะไร
ตรงนี้มันจะมีปลาอย่างมันบ่
เอาปู่รอดูอยู่
นี่ปู่รอดู
นี่ รอดู เฮ้ย
ฝีมือจะมี
เฮ้ยเท่าแล้ว เฮ้ย มาไป
มาเมืองหลานนี่มา
เออ
นี่
โอ้ย
พี่พี่ไม่เอาแนวมาใส่
ฮะเอาแนวมาใส่ปลาเหรอ
<laughs>
มันจะได้ไหมอ่ะ
รอดูก่อนสิ
นี่ไงที่ใส่ปลาก็สวิงนี่ก็ได้นี่ นี่ ดีไหม
รอมันขึ้น
รอมันขึ้นก่อนใครสอนเนี่ยไอ้บานแหเนี่ยครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีหนูทำเองเลยเหรอ
ครับ
มอง
นี่เนื้อก็หวานอยู่หัวอาหารนี่แหละ มัน
อืม
ปลาเกลือหรือเปล่า
ดูท่าท่าหวานแหที่ทำไง
ถ้าถือแหก็คืออยู่อ่ะ
เฮ้ยนี่ถนัดซ้ายด้วยนะนี่
เฮ้ยมันเป็นเออ
ถนัดขวาแต่หวานซ้ายครับ
อ่าถนัดขวาแต่หวานซ้าย
ถนัดขวาแต่หวานซ้าย อุ้ยทำไมทำเป็นน่ะลูก
จะไปวันไปถึงพุ่นเด้อมันจะถือ
เก่งจัง
เนี่ยหวานอยู่เนี่ยเนี่ย
ขอนไม้เด้อ
โอ้
ปูรอมันบ้วน
<laughs>
ผู้หามก็หามแท้
บ่จะไปวันแหมพุ่นมันนี่ไปถือขอนไม้
โอ้ยน่ะ
อ๋อตาบอกมันมีขอนไม้ยังไม่มีใครเอาขึ้นอีกอะขอนไม้ขอนนั้น
มีตรงนั้น
เออ คือเป็นตอนั้นนะคะไอตอตัวนี้แหละที่มันร่วงลงมาหัก
มันมีปลาใหญ่มั้งไหมสิงโต
อุ้ย เอาแล้ว โอ้ย
โอ้ยเป็นยังไงอ่ะพ่อใหญ่แหวง
เฮ้ยเขาบอก
ดึงไง
เขาบอก
บานไหม
มัน มันไปวันตั้งแต่น้อยกว่านี้
อ่า
พี่น่ะ
ตั้งแต่ข้าวเรียนอยู่ผลมันไปวันน่ะ
โอ้
โอ้โหเป็นไง
อุ้ยสวยด้วยนะ
แต่ว่าแหขาด วัดไปวันมองใดอ่ะ มีแต่ดึงอย่างเดียวแห
<laughs>
อ๋อ
เฮ้ย
แหมูลหมด
ชีวิตมันต้องผ่านนะ
เนี่ยชีวิตมัน
อุปสรรคอะ
เพราะว่า
มันต้องผ่านอุปสรรคดิ
นี่เขาไปปิดไฟ
ชีวิตต้องผ่านอุปสรรค
สวนนาสวนพอบักตั้งป่าเต้นดงเด้งเด้งเลยมันมา
พอบักตั้งมาแล้วพอบักตั้ง
<laughs>
โอ้ยโอ้ยหนุ่นปลาตัวใหญ่อ่ะสิงโต
มันบ่ถือหรอ
ไม่รู้จะทันไหม
อ๋อเมื่อกี้เขามันมันบึ้งขึ้นมาสิงโตหวานเลยคือ
เอ้แต่แหมันถี่ไปป่ะวะสิงโต
ให้มันบ่อนก่อน
ครับ
นี่ไงปลากระดีเห็นป่ะ ได้ปลากระดีแล้ว นั่นเห็นไหมเขา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอุ้ย
โอ้ จะว่าออกเลยอยู่ให้หน่อยอยู่ให้หน่อย
อยู่ให้หน่อยนะ
อยู่ให้หน่อย
นี่อยู่ให้หน่อยมันโอ้ไอ้ก้านมะพร้าวที่อยู่ให้หน่อยอ่ะ
โอ้ดังตึกบักเลยเนาะ
ตึกนี่คือก้านมะพร้าว
ล้างก่อนลูกล้างก่อน
เดี๋ยว โอ้โหมันเก่งนะเนี่ย
เออ
หาเก่งนะเนี่ย
โอ้บ่อดตายละบ้านแหเป็น
เอาจังไหนนะพ่อใหญ่แหวงบัตรที่นี่
อ๋อปลดตัว
มันไม่มีปลาบ้างครับ
มันไม่มีปลาเหรอ
โอ้มันมีปลานิลน้อย
ไม่หรอกแหมันที
เอทีมันก็
ไอ้พวกตัวใหญ่ๆมันก็
หลุด
หลุดออกไปเพราะว่าแหมันทีไป
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
หัวมันเข้าไม่ได้
เออ
ที่ว่านี่ยังล่ะแนวกินบ่
มันก็หลุด
อ๋อ
อือบ่อยาก
ฮะ
ว่านี่ยัง
อุ้ยแนวกินอยู่ไหน
เอาคนอยู่น้ำมันนั่นมีแต่ผักแต่หญ้ามีแต่แนวกินแนวอยาก
เอาที่กินผักหญ้าอย่างเดียวก็กินปลาเนี่ยแม่มันสิได้โปรตีนพ่อใหญ่แหวง
โอ้ย
อืม
มันต้องกินให้ครบห้าหมู่นั่น
เออกินหมูเดียวบ่ได้เด้พ่อใหญ่แหวง
เออมีหมู่ไหนบ้างนะพี่
ตะลินชอบ
หืม
อืม
เอาเอา
แล้วห้าหมู่ก็หมู่หนึ่งอันนี้ของเราหมู่อะไรเนี่ย
หมู่สี่
หมู่สี่
เหมืองหาหมู่สี่
เออต้องไปกินให้มันครบห้าหมู่
<laughs> สิงโต เอาไอ้
ฮะ
ไอ้คือว่าคือว่าเฮ็ดเป็น <laughs> ยืนเบิ่ง
เอาสมัยก่อน
อ๋อสมัยนี้มาเป็นละติ
เออ ทำอะไรกินล่ะคะเนี่ยพ่อใหญ่แหวง
ตะลินทอด
ตะลินทอดบะซัน
ตาลินชอบทอดปลาเนี่ย
ครับ
อืม ก็ดีอยู่เห็นไหม
เอาลงน้ำแม่นั่นน่ะ
อุ้ยน่าปลาขาวเนี่ย ปลาขาวจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ไหมพ่อ
ก็
ปลาขาวนี่มันบ่ใหญ่แล้วนี่ปลาขาวหน้า
เออจังสีละแซ่บอ่ะ
ไป
นู่นมันไม่มีสัก
อันนี้เอาไม่เอาลงเหรอ
ลง
อืม
ไปวันนี้
โยนทิ้งปึ้ง อ่าบางส่วนก็ให้โตต่อนะคะ
ไป เดินลงไปโน่นไป
นะ
รอๆไปโน่น
ตาจะเอาตรงนี้อีกเอาเอา
จัดให้เพื่อนหน่อยครับ
จัดให้จัดให้
อืมจัดให้เพื่อนก่อน
จัดให้เพื่อนก่อน
จัดให้ปูก่อน
เอาปลามันหลายเลยทั้งเนี่ย
จัดให้ปู
ปลาน้อยมันหลาย
เขามาอยู่อาทิตย์หนึ่งนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาคิดถึงบ้านก็เป็นธรรมดาของเด็กเนาะ ความคิดถึงบ้านความต่างที่อ่ะแต่ถ้าเขามีกิจกรรมเขาก็จะไม่เหงา
นี่พอดีเป๊ะ
คือเขากะได้ด้วยนะว่าคลองขนาดเนี้ยต้องเอาขนาดไหน
การดึงการดึงแหนะ
โอ้ไม่อยู่หรอกครับ
ไม่อยู่แล้วเหรออู้นี่นี่นี่
ไม่อยู่ คิดว่ารถมันไม่ชนแล้วครับ
ฮะ
มันมาตามแห
ออกแล้วครับ
ออกไปแล้ว
ครับ
โอ
โอ้้ย
โอ้ก็ได้ปลาที่อยากได้นะ
ออกว่ะปู
มันก็ได้ปลาที่อยากได้นะคือปลาเล็กปลาน้อยเนาะ
มันเป็นที่แหบ่ล่ะ
เพราะว่า แหถี่
ครับยังไม่ที
แหมันทีเอาเอาปล่อยขึ้นปล่อยขึ้น
ไม่ปล่อยหรอก
เอาเอาไปปลด
ฮะ
เอาไปปลดครับ
เอาไปปลด
เอาเอาติ
ปลาพวกนี้มันไม่โตหรอกมันเป็นปลาเล็ก
อ๋อระวังลมลม
แต่เราก็เอาไป ทอดใส่เอ่อน้ำปลาแซ่บๆทอดจิ้มน้ำปลาแซ่บเด้
น่ะเห็นไหมมันไม่ได้จากนั่นก็ได้จากนี่ครับ
เออเห็นไหมมันก็ต้องได้กินใช่ไหม
ชีวิตมันต้องมีอุปสรรคนะ
เออ ชีวิตต้องมีอุปสรรคใช่ไหม
<laughs>
ชีวิตแล้วชีวิตก็ต้องมีความอดทนด้วยนะลูก
แต่
ชีวิตต้องมีความอดทนด้วย
ใช่
แต่ผมไม่มีครับ
อ้าวเวน
มีสิลูกมันต้องมี <laughs> ชีวิตต้องมีความอดทน
นี่แสดงว่ามันรู้หมดนี่หว่า ใช่ป่ะ
<laughs> ชีวิตต้องมีอุปสรรคดิ
นั่น
อยู่ซื่อๆบ่เป็น
ไปขุดนู่นแล้ว
ชีวิตต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะพี่สิงโต
ครับ นี่ทอดกรอบ อร่อยนะเนี่ย
อร่อยปะ
อร่อยครับ
เคยกินบ่ปลาหน่อย
กินครับกินกับตะลินอยู่
แล้วเย็นนี้จะพาไปเล่นบอลด้วยนะสิงโต
เล่นนะครับ
เออ
นี่
ได้ทุกอย่าง
มีชุดฟุตบอลหรือยังเดี๋ยวอาจัดให้
เออ
น่ต้องพาไปซื้อชุดก่อน
ได้เลย
พร็อพต้องพร้อม
เสื้อผ้าเดี๋ยวจัดการให้เลยเป็นไง ไปอีกเหรอสิงโต
ไปไหนลูก
เอาอีกที่ใช่ไหม
เอา
อ่ามา
เอาไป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 โอ้โหไฟแรง ไฟเขาแรง
พ่อใหญ่แหวง
เนี่ย
เขาอยากได้ปลาเผาสักตัวหนึ่งเอาแหหักไหม แหใหญ่
วันออกบ่
แน่
เฮ้ย นั่น
มันอ๋อมันใหญ่ใช่ไหมมันยาว
เอาลองดู
มันมันจะปากใหญ่แบบนี้ครับอัน
มันหนัก อ๋อ
แล้วหวานได้ไหมหวานได้ไหม
นี้มันยัง
อันนี้มันเล็ก
ได้ครับ
อ่าล่างล่างแหให้ตาให้ลุงให้ตู้เฮ้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแหใหญ่ก่อนพี่พร
ให้ปู
เดี๋ยวใจเย็นๆดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆดิ
มันใส่ดังขาวอ่ะลองมึงมันวานลองมึง
เออลองดู
เอามาเลย
สิงโตบอกเอามาเลยสิงโตได้ทุกปาก
เดี๋ยวรอรอเอารอปลาใหญ่เลยเอามาอันนี้ปลาเล็กพอแล้วนะ
ใช่ปลาเล็กพอแล้วให้ตะลินทอดพอแล้ว
เฮ้ยเราก็กิน
<laughs>
นี่ลูก เขาเรียกว่า
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ลูกชนบทอย่างแท้จริง
ค่ะ
เออ นะ
ปูเดินมาตรวจสอบงานแล้ว
อ่า
ฮะ
ปูมาตรวจสอบงานแล้ว
<laughs> ปู่ปู่บอกเลี้ยงทุกวันเลี้ยงไว้สิงโตหวานนี่แหละ
โอ้ อืม
อืม
เนี่ยเพราะว่าคือจริงๆก็คือเจตนาของการเลี้ยงปลาไว้ในสวนเนี่ย ก็มันก็อย่างนี้นะก็คือเป็นวิถีชีวิต
อืม
ล้างแล้ว
แล้วก็ลดต้นทุนนะฮะตื่นเช้าขึ้นมาถ้าอยากมีอาหารเราก็มา ทอดแห
อืม
ก็เอาเท่าที่เราพอจะทานใช่ไหมครับ มันก็
ผักเหมือนกันก็เก็บที่พอกินใช่ไหม
ใช่ใช่มันก็อยู่ได้หมด ตอนนี้ฝนตกอะไรเนี่ยมันก็ชุ่มฉ่ำมันก็มีผักให้เราได้กินเนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
พอทอดแหเสร็จมันก็จะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ก็ผักกินกับน้ำพริกกินกับอะไรเนี่ย มันปูนี่ย่านาง ดูสิงามแล้วไปทำอะไรอ่ะสิงโต
เดินไวมาก
ออมไปดักปลาไว้
อ๋อไปไปเช็คมองไปเช็คมอง
ไม่ใช่มอง
มอง
เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
รอบ รอบ
เออดักรอบ
ไปดักรอบ
ได้ไหม ไม่มีเลย
โอ้เก่ง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันนี้วิชาชีพเขามั้งเขาชอบ
ดักไว้สามวันแล้วครับ
ฮัลโหลเอากาแฟอีกไหม
<laughs> โอ้นี่ค่ะเลี้ยงวัวสามตัวนะคะพี่กระทรวง
สนุกเลยเลี้ยงวัว
อยู่ไหน
เออนี่ไงเขาเขาเลี้ยงวัว
ไม่ครับ
เอาวัวมาเลี้ยงไหมเราอ่ะ
สูงเท่าตาเลย
ตรงนี้ครับ
มันต้องโอ้แต่มันลึกนะลูกตึกห้าเมตรเลยนะนับถึงป่าวะ
ไม่ถึง
วิชาห่างแห ไอ้ยะไอ้ยะ เอาเลย โอ้โห เป็นไงล่ะไม่ร้อนปลาบอนเลยนะคะ โอ้ยเบิกเบิกดอก
อยู่ไหม
บึก
โอ้ยจริงด้วย
โดนปลาบึก
ปลาบึก
บึกหรือหวาย
บึก
หวายหวาย
เอ้ยมีปลาสวายด้วยเหรอวะ ถึงว่าปลาเราทำไมหมดวะ
ปลาสวายมันกินเหรอ
กินสิใช่ไหมพี่พี่แมง
จริง ไม่ใช่
ปลาสวายมันกินปลาด้วยกันไหม
เพราะสลิดที่เราปล่อยนะ
เออสวายปลากินพืช
อ๋อเหรอ ในสระเราเนี่ย
อ๋อบึกบึกตัวที่พี่เอามาซื้อเอามาปล่อยที่กับเจ้าเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่เราไปเอา
อ๋อเป็นรุ่นนั้น
เอาเราเอามาปล่อยเองอ่ะพ่อ
อ๋อปล่อยก่อนปล่อยก่อนงั้นน่ะ อ๋อเป็นบึกตัวนั้น
ฝั่งไหนวะ
ก็ถือว่าเป็นการหว่านดูแล้วกันเนาะจริงๆเราอยากได้ปลานิลนะ มันสองปีแล้วนะเนี่ย
ตัวปลาเนี่ยจาน
โอ้ยของของพี่นุ้ยใหญ่กว่านี้เยอะ
ของพี่นุ้ยใหญ่เลยของพี่นุ้ยยี่สิบโล
ตัวใหญ่เท่านี้นะ นี่แหละตัวนี้นะเนี่ย
ต้องเชื่อแก
ต้องถามพี่พรพี่พรเป็นคนปล่อยกับมือ
ตัวไหนพ่อ ตัวนั้นแปดเก้าโลนู่นนะ
ใช่ไหม
อันนี้มันสองโลสามโลเองเนี่ย
ตัวนี้ของผมนั่นแหละ
ใช่
เร็วๆหน่อยพร เอาปากงามๆเดี๋ยวสิตาย
ห่วงปลา
ย่านปลาตาย
พอยายแหวงยานปลาตายบ่นี้
โอ้ยบ่เห็นมันจะเขียเนาะ
โอ้เพิ่งเห็นแล้วเนาะ
เอ้ยแต่ทำไมมีแต่หัววะพ่อ
อ่ะ
ไม่ไม่นี่แหละ
มันมาว่านแหกวนมันแล้วมันบ่มากินแย่เนี่ย
รูป รูปทรงของมันเป็นอย่างนี้เลย
เหรอ
ปลาบึกต้องเป็นอย่างนี้ ไป
โอ้ย
พ่อปลาสลิด
กากน้ำจุกน้ำ
ที่เราปล่อยวันนั้นนะ
อ่ะที่นี่ปล่อยปลาอะไรบ้างคะพี่กำภู
นะ
จำได้ไหมว่าปล่อยอะไรไปบ้าง
ก็ ปล่อยไปเยอะนะปลาตะเพียนปลา สลิด ปลา ปลาช่อน <laughs> ปลาช่อนนี่คือไปหามาแล้วก็ปล่อย
และที่สำคัญคือปลาดุกพันตัวหายไปไหน
ปลาดุก
ปลาดุกพันตัวป่านนี้โตแล้วนะพ่อ
เออ สิงโต
ได้ปลาดุกบ้างไหม
เห็นปลาดุกบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีเลยเนาะ
เอ้ยเราไปเป็นพันๆตัวเลยนะ
แต่
มันไปอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
เออ
เออป่านนี้โตแล้วล่ะปลาดุกมันแปดเดือนแล้วเนี่ย
ทำไงเราจะเห็นปลาดุกอ่ะสิงโต
ไม่ใช่แปดเดือนหรอกหกหกเดือน
ฮะ
ต้องถามกู
ต้องถามปู่เหรอ
แต่แหแบบนี้ไม่โดนปลาดุกแน่นะ สิงโตไม่ยอมแพ้สิงโตจะปลานิลให้ได้ ไปแล้วค่ะสิงโต
แลก็รอรอก็แลมาแอละแหนมาแอละแหนกันเนาะ รอก็แล แลก็รอมาโอละเนาะมาโอละเนาะกันแน่ ฟ้ามีตาให้เฮามาพอกัน